ต่อไปเราจะเป็นการสาธิตการทำน้ำแข็งเห็ดกันค่ะ เราได้รับเกียรติจากคุณสิริกุลจารุจันทร์นะคะ เป็นผู้จัดการฝ่ายขายบริษัท Nanmeebooks ให้เกียรติมาเป็นผู้สาธิตเมนูเห็ดเพื่อสุขภาพในวันนี้ปรบมือต้อนรับคุณสิริกุลด้วยค่ะ
ลองมาดูกันว่าถ้าเย็นนี้เรากลับบ้านไป มีเมนูอะไรบ้างที่เราจะลองไปทำทานกันจริงๆนะคะ หรือเย็นนี้กลับบ้านไปปุ๊บเนี่ย รับเห็ดจากโปรเห็ดปั๊บกลับไปทำน้ำแข็งเห็ดเลยนะคะ เพราะว่าเมนูวันนี้เราเตรียมมาสามเมนูนะคะ โดยเมนูแรกเนี่ยก็คือการทำก้อนน้ำแข็งเห็ด นะคะ ฟังดูเอ๊ะทำยังไงเหมือนจะยากนะคะ แต่พอเวลามาดู วัตถุที่ส่วนผสมแค่สองอย่างเท่านั้นเองนะคะ ก็คือเห็ดเข็มทองกับน้ำ นะคะ น้ำเนี่ยน้ำใช้เป็นน้ำต้มสุกก็ได้ หรือว่าน้ำเปล่าของเราก็ได้ นะคะ โดยที่นะคะ สูตรอยู่นะคะ ก็คือว่าถ้าเกิดเป็นโปรเห็ดอันนี้นะคะ สามร้อยสามสิบห้า กรัมนะคะ จริงๆ ถ้าเกิดว่าเราตัดโคนออกนะคะ อันนี้เขาเผื่อโคนมาให้สักประมาณ สามสิบห้า กรัมพอดีนะคะ ก็จะตรงสูตรหนังสือเป๊ะเลยนะคะ พอเราตัดโคนออกเนี่ย หนึ่งถุงนะคะ ก็จะเหลือประมาณ สามร้อย กรัมพอดีนะคะ กะแบบง่ายมากเลยนะคะ อย่างแรกนะคะ คือเราต้องหั่นเห็ดก่อนนะคะ ที่บอกว่าทำไมเราถึงต้องหั่นเห็ดก่อนนะคะ มีท่านใดทราบไหมคะ อ่าที่เราต้องหั่นเห็ดก่อน เพราะว่าตัวเห็ดอย่างที่บอกว่าเห็ดเนี่ยมีผนังเซลล์ที่ค่อนข้างแข็งแรงมากนะคะ เราควรหั่นเป็นท่อนๆนะคะ เพื่อให้ร่างกายเราย่อยเห็ดได้ง่ายขึ้นนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะเราต้องปั่นเห็ดด้วยอ่าก็ช่วยกันย่อยได้ดีขึ้นนะคะ เพื่อให้ว่าพอเวลาเราทานเข้าไปแล้วเนี่ยร่างกายเราดูดซึมอาหารได้เต็มที่นะคะ ควรหั่นประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนนะคะ ความยาวไม่เกิน
อ่า ก็จะได้ประมาณสัก สี่ถึงห้า ครั้งนะคะ
อ่า สี่ถึงห้าท่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราใส่เครื่องปั่นเลยนะคะ จริงๆที่เราบอกว่าเราเอาหั่นเสร็จ หั่นเห็ดใส่ไปปุ๊บเนี่ยนะคะ อันนี้ยังไม่ถึงสามร้อยนะคะ
ยังไม่ถึง สามร้อย กรัมนะคะ
อีกสักทีนะ
ค่ะ อีกหนึ่งครั้งค่ะ เอ่อ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ เห็ดนี้เป็นเห็ดสดใหม่ๆเลยนะคะ ทางบริษัทโปรเห็ดเพิ่งนำมาส่งให้เมื่อเช้านี้เองค่ะ
อันนี้จริงๆถ้าเกิดว่าเป็นเครื่องปั่นตามบ้านทั่วไปนะคะ ไฟจะอยู่ประมาณ หนึ่งจุดหก แรงม้านะคะ อาจจะต้องใช้เวลาปั่นนานสักนิดนึงนะคะ ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ วินาทีนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นตัวเครื่องที่เราใช้เนี่ย สามจุดห้า แรงม้า ซึ่งสามารถปั่นเห็ดได้แบบละเอียดมากเลยนะคะ
เมื่อสักครู่แจ้งว่า สามสิบ วินาทีใช่ไหมคะสามสิบวินาทีนะคะ
สามสิบนาที แต่ของเราไม่ต้องถึงก็ได้ นะคะ อันนี้เราใส่น้ำไปเลยนะคะ เมื่อสักครู่เราบอกว่าเห็ดหนึ่งถุงเนี่ย สามร้อย กรัมนะคะ เราใส่น้ำเท่าไหร่นะคะ ก็ประมาณ สี่ร้อย มิลลิลิตรนะคะ ที่พี่บอกว่า เอ๊ะ ที่บ้านไม่มีที่วัดด้วยทำอย่างไรนะคะ จริงๆแล้ว จริงๆแล้วนะคะ แก้วประมาณนี้ค่ะ ก็จะประมาณ สี่ร้อย มิลลิลิตรนะคะ กะง่ายๆเอาแก้วที่บ้านเราเทน้ำใส่ก็ได้ อันนี้เราตวงมาแล้วนะคะ สี่ร้อย มิลลิลิตร
สี่ร้อย มิลลิลิตรนะคะ
ถ้าดูตามสายตาก็คือจะพอท่วมเห็ดพอดีนะคะ โอเค ปิดแล้วปั่นเลย
ใช้เวลา สามสิบ วินาทีนะคะ
ของเราไม่ต้องถึง สามสิบ วินะคะมันละเอียดมาก
อ๋อเพราะว่าด้วยคุณภาพของเครื่องปั่นจากโฮมโปรค่ะ แล้วก็ด้วยคุณภาพความสดของเห็ดจากโปรเห็ดค่ะ
ประมาณสิบกว่าวิก็พอแล้วของเรานะคะ เสร็จแล้วนะคะ ปึ๊บนะคะ ใส่หม้อต้มได้เลยนะคะ ง่ายไหมคะ น้ำแข็งง่ายมากเลยนะคะ จริงๆที่เขาบอกว่าเราเอาลองไปต้มเนี่ยนะคะ เทปรึบลงไปได้เลยนะคะ
ในระหว่างที่ต้มใช้ไฟแรงไหมคะคุณสิริกุล
อ่าจริงๆแล้วเนี่ยต้มให้พอเดือดนะคะ แล้วเราเคี่ยวด้วยไฟอ่อนๆอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ
ไม่ยากค่ะไม่ยาก
ไม่ยากพี่บอกไม่ยาก ไม่ยาก ไม่ยาก ยาก
เดี๋ยวพี่ส่งพี่แม่บ้านมาอบรมกับเราอีกรอบนึง
มีบางคนบอกยากนะคะ
หรือซื้อหนังเออหรือซื้อหนังสือกลับไปเพิ่มอีกที่บ้านกระจายกระจายอ่านนะคะ
ฝาก วาง ใช่ ใช่ใช่ที่
อ๋อยากเครื่อง
ที่บ้านมีเครื่องปั่นไหมคะ มี พี่บอกว่าที่ขี้เกียจปั่นเนี่ยแหละ
โฮมโปรมีจำหน่ายค่ะโฮมโปรมีจำหน่าย
ไม่มี พี่บอกว่าสงสัยวันนี้ต้องแวะ
มาร์เก็ตทั่วไปนะคะ ภายใต้แบรนด์โปรเห็ดนะคะ สินค้าของ The Mall Paragon ค่ะ
ใช่ ใช่ อันนี้เราตอนแรกเนี่ยเราต้มให้เดือดก่อนนะคะ พอเดือดปุ๊บเนี่ยเราหรี่ไฟนะคะ แล้วก็เคี่ยวด้วยไฟอ่อนๆนะคะ เพราะว่าถ้าใช้ไฟแรงมันจะไหม้ที่ก้น เพราะว่าเห็ดมันจะไปกองอยู่ที่ก้น เพราะฉะนั้นเราต้องคอยคนเรื่อยๆเคี่ยวเรื่อยๆนะคะ ถ้ามีหม้อตุ๋นนะคะ จริงๆหม้อตุ๋นก็ได้ เราก็ตั้งไว้หนึ่งชั่วโมง ใส่เข้าไปเลยนะคะ
แต่ภายในหม้อตุ๋นเนี่ยก็อย่าลืมเปิดฝามาคนมันด้วยนะคะ เดี๋ยวมันจะอ่าค่ะเดี๋ยวมันจะติดหม้อค่ะ
อ่าคอยคอยดูด้วย เพราะบางทีเราใช้ไฟแรงไปเนี่ยมันก็จะติดก้นหม้อเหมือนกันค่ะ โอเค
อ่ะจากนั้นค่ะ
เดี๋ยวพอออกมาแล้วนะคะ หลังจากที่เราเคี่ยวหนึ่งชั่วโมงเนี่ย เราจะได้น้ำเห็ดแบบข้นๆเลยนะคะ เราจะเลยนะคะ อ่านี่แบบที่เราทานเมื่อกลางวันนี้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ จริงๆนี่แทบจะเหมือนไอศนี้แล้วนะคะ เราก็เอามาใส่พิมพ์ที่เรามีนะคะ จริงๆใช้พิมพ์ที่เป็นทำก้อนน้ำแข็งที่บ้านเราก็ได้นะคะ เราก็หยอดลงไปเลยนะคะ หยอดลงไปเลยค่ะ หยอดลงไปในพิมพ์ของเรานะคะ พอเราหยอดเสร็จแล้วเนี่ย เต็มพิมพ์แบบนี้เราเอาไปแช่ช่องฟรีซนะคะ แต่จริงๆเนี่ยก่อนที่เราจะเทน้ำน้ำเห็ดที่เราเคี่ยวไว้เนี่ย ขอให้นะคะหล่อน้ำน้ำน้ำเย็นก่อนนะคะ หรือหล่อน้ำธรรมดาเพื่อให้ตัวน้ำเห็ดเนี่ยมันเย็นก่อนนะคะ แล้วค่อยใส่พิมพ์แล้วก็แช่ช่องฟรีซจะดีกว่า เราแช่ฟรีซเสร็จแล้วหน้าตาออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็วิธีการเก็บนะคะ เห็นเมื่อสักครู่นี้มีเขียนคำถามไว้เหมือนกันนะคะ ว่าเอ๊ะถ้าออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้แล้วเนี่ยเก็บอย่างไรนะคะ มีวิธีที่เก็บสามารถอยู่ได้หนึ่งเดือนนะคะ ก็คือใส่ถุงซิปล็อกได้เลย ถุงพลาสติกนะคะ ซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเลยนะคะ เป็นถุงพลาสติกที่มีซิปล็อกแล้วเราก็แช่ไว้ในฟรีซเลย พอเราจะใช้ทานนะคะ อ่า นี่เดือดแล้วนะคะ อันนี้เนี่ยพอเวลาเราจะใช้ทานเราก็ค่อยหยิบออกมาเป็นก้อนๆนะคะ เมื่อสักครู่นี้มีพี่ๆถามเหมือนกันเขียนมาในกระดาษว่าเวลาจะทานเนี่ยต้องรอให้มันละลายก่อนไหม แล้วค่อยเอามาใส่กับข้าวที่เราทานนะคะ จริงๆแนะนำนะคะ ถ้าสมมติบ่ายๆเราอยากจิบชาเนี่ยไม่ต้องรอให้ละลายเลยนะคะ เราหยิบก้อนน้ำแข็งใส่แก้วชาได้เลยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมีเบรกตอนบ่ายเป็นชาด้วย แล้วก็ใส่ก้อนน้ำแข็งเห็ดเข็มทองเราด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการทาน สามารถเอาไปปรุงเพิ่มในกับข้าวได้เลยนะคะ รอให้ละลายไม่ต้องเอาลง จะไม่ต้องเอาลงไปต้มพร้อมกันกับกับข้าวเราก็ได้นะคะ ค่อยใส่ทีหลังก็ได้ให้ค่อยๆละลายเหมือนที่เราทานเป็นน้ำจิ้มเมื่อกลางวันนี้นะคะ เพราะว่าเมื่อกลางวันนี้ที่เราทานเนี่ยเราก็ปล่อยให้ละลายแล้วก็ทานได้เลยนะคะ อ๋อ ถ้าเกิดว่าอันนี้เราใช้พิมพ์ใหญ่นะคะ ถ้าจากที่เมื่อกี้เราทำหนึ่งถุงเนี่ย อันนี้เราทำได้ประมาณยี่สิบก้อน อ่า เราทำได้ประมาณยี่สิบก้อน ถ้าเกิดว่าหนึ่งท่านทานเนี่ยวันละสามก้อนใช่ไหมคะ ที่เราแนะนำใช่ไหมคะ อันนี้ทานได้ประมาณก็เจ็ดวันนะคะ เก็บไว้ได้นะคะ แต่บางท่านบอกว่าเยอะกว่านี้ได้ไหมนะคะ ก็ทานได้เยอะกว่านี้ แต่แนะนำว่าก็ไม่น่าจะเกินหนึ่งร้อยห้าสิบกรัม เพราะอะไร เพราะว่าถ้าเกินกว่านี้เนี่ย มันก็ <laughs> มันเปลือง <laughs> ไม่ได้เปลืองมากนะคะ คือถ้าถ้ากินมากกว่านี้เนี่ย ได้แค่ความอร่อยท่านอื่นถามอีกไหมคะ ค่ะ
ค่ะเชิญ
แล้วไปใส่เป็นขนมได้ไหม ไปปนกับขนมของไทยๆเรา
ไปปนกับขนมไทยๆเรา
ใช่
ทำความเข้าใจคำว่าครก
ค่ะที่ญี่ปุ่นเองนะคะเขาก็จะเอามาผสมกับเอ่อน้ำนมนะคะผสมกับน้ำนมเสร็จแล้วก็เวลาทานนะคะบางท่านเขาก็จะเอามาผสมเอ่อใส่แต่งกลิ่นรสด้วยน้ำส้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีคือเป็นส้มเกรปฟรุตนะคะเอ่อที่โรงเรียนอนุบาลก็มีค่ะของว่างของเด็กอะค่ะก็เอามาผสมใส่นมนะคะใส่นมแล้วก็ให้เด็กทานมีค่ะ
ถ้าท่านผู้มีเกียรติท่านใดเป็นเจ้าของโรงเรียนอนุบาลนะคะ อย่าลืมไปเพิ่มเป็นเมนูอาหารว่างให้น้องๆด้วยนะคะ มีคำถามอื่นอีกไหมคะ ในระหว่างนี้สู่การสาธิตต่อค่ะ
อ่าโอเคนะคะ
นอกจากจะทำเป็นก้อนน้ำแข็งอย่างนี้นะคะก็สามารถที่จะทำในขั้นตอนแรกอะค่ะก็หลังจากที่หั่นเห็ดแล้วนะคะก็เอาเห็ดลงปั่นในเครื่องปั่นนะคะหรือว่าทำยังไงก็ได้ให้เห็ดเนี่ยมันละเอียดนะคะเป็นละเอียดเป็นเป็นลักษณะครีมครีมอย่างนี้นะคะเสร็จแล้วเราจะเอาใส่ภาชนะใหญ่ๆก็ได้นะคะใส่ภาชนะเป็นหม้อเป็นหม้อหูอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เก็บเข้าช่องฟรีซนะคะให้เป็นน้ำแข็งพอหลังจากเป็นน้ำแข็งแล้วนะคะเราเอาลงมาเก็บในตู้เย็นชั้นล่างก็ได้นะคะก็ให้ปล่อยให้ละลายแล้วพอเราจะใช้จะทำไข่เจียวหรือว่าจะทำกับข้าวอะไรก็ตามก็ค่อยเอามาตักใส่อย่างนี้ได้ค่ะใช้วิธีนี้ก็ได้เหมือนกัน
เหมือนเหมือนที่เขาเรียกว่าเครื่องปรุงแต่ไม่ใช่เป็นเครื่องปรุงแบบครีมอะไรเงี้ยลักษณะจะข้นเป็นครีม
ก็จะออกมาเป็นลักษณะของเพส
อ๋อ ค่ะ
นะคะเป็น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 ครีมครีม
ค่ะคือปอกจากจากที่เป็นน้ำแข็งเสร็จแล้วก็ปล่อยให้เขาคืนตัวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็หลังจากเป็นน้ำแข็งเรียบร้อยแล้วนะคะเราเอามาเก็บในตู้เย็นช่องข้างล่างนะคะเวลาเราจะใช้ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำไข่เจียวแล้วก็ตักออกมาเทใส่ในไข่ตักมาใส่ในไข่แล้วก็ทำกับข้าวปกติใช้ได้ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะคำคำตอบนี้คือคือเป็นคำถามที่คาใจอยู่ค่ะค่ะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตพักคำถามไว้สักครู่ได้ไหมคะเดี๋ยวขออนุญาตสาธิตก่อนแล้วเราจะลุยคำถามช่วง
อ่าเมนูที่สองนะคะ อันนี้เนี่ย ยามบ่ายๆเป็นไงคะง่วงนอนนะคะ อยากหาอะไรทานที่รู้สึกนวลนวลลิ้นบ้างเขาบอกอย่างนี้ หรือว่าทานตอนเช้าเนี่ยตื่นมาตอนเช้าเนี่ยถ้าเราได้ทานซุปเห็ดเข็มทองเป็นไงคะ เป็นหน้าตาเหมือนซุปครีมข้นๆ โอ้โหนะคะ น่าทานเลยทีเดียว อ่า เดี๋ยวเราจะมาทำซุปเห็ดเข็มทองกับน้ำเต้าหู้กันนะคะ โดยที่วัตถุดิบอย่างแรกนะคะ หลักๆก็คือเราใช้เห็ดเข็มทองเหมือนกันนะคะ และเราก็หั่นเป็นท่อนนะคะ สั้นๆเหมือนกันนะคะ สำหรับสองที่นะคะ ตื่นเช้ามานะคะ ทานกันสามีภรรยานะคะ เผื่อมีลูกๆด้วยค่อยบวกอีกหนึ่งดีไหมคะ <laughs> อันนี้เราเราใช้คำว่าสูตรหนึ่งต่อหนึ่ง หนึ่งต่อหนึ่งคืออะไรนะคะ ก็คือว่าถ้าเราทำหนึ่งที่นะคะ เราใช้เห็ดเข็มทองเนี่ยหนึ่งร้อยกรัม
ช่วงคำถามมาสู่การสาธิตเลยนะคะ
เพราะว่าตอนนี้น้ำเห็ดเราเดือดแล้วนะคะ พอเดือดแล้วเนี่ยเราบอกว่าเราใส่น้ำเต้าหู้อีกหนึ่งส่วนเมื่อสักครู่นี้ที่บอกนะคะ ปึ๊บ แล้วเราก็เคี่ยวไฟอ่อนๆอีกประมาณห้านาทีเท่านั้นเองนะคะ อันนี้เราเบาไฟแล้วนะคะ พอเราเคี่ยวไปประมาณห้านาทีแล้วนะคะ อันนี้สิ่งที่เราจะเติมลงไปให้น้ำซุปเรามีรสชาตินะคะ วันนี้เรามีผงขิงนะคะ เรามีผงขิงนะคะ ที่เราจะเติมลงไปนะคะ อันนี้เราใช้ประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ อ่า เราใส่ไปเลยนะคะ อ่า แล้วเราก็คนไปนะคะ นะคะ จนผงขิงเราเนี่ยแตกตัวดีนะคะ อ่า เพราะว่าเราตั้งไฟอ่อนๆประมาณห้านาทีแล้วก็จะกลายเป็นซุปนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ค่อยใส่เกลือสักเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เติมด้วยพริกไทยนะคะ ใช้เป็นพริกไทยขาวหรือพริกไทยดำก็ได้ ถ้าจะให้หอมมากๆก็ใช้พริกไทยดำนะคะ หรือบางท่านบอกว่าอยากจะเติมเป็นขิงสดได้ไหม ก็ได้ เพราะว่าบางทีบอกว่าขิงผงมันหายากจังเลยนะคะ ก็จะได้ความหอมนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้นวลอยู่ในเนื้อของซุปนะคะ
คุณคุณสิริกุลคะน้ำเต้าหู้เนี่ยต้องใช้คุณสมบัติอย่างไรคะ
จริงๆน้ำเต้าหู้เนี่ยแนะนำให้เป็นน้ำเต้าหู้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ได้ใส่น้ำตาลนะคะ อย่างอันนี้ที่เราไปซื้อตามร้านเนี่ยก็จะมีเป็นน้ำเต้าหู้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ผสมน้ำตาลนะคะ
ถ้าดิฉันจะซื้อน้ำเต้าหู้ที่รถเข็นเงี้ยได้ไหมคะถ้าไม่สามารถใช้แบบขวดอย่างนี้ยค่ะ
ก็ ก็ต้องดูนิดนึงว่าอันนี้เขาผสมแป้งหรือเปล่านะคะ <laughs> นะคะ หรือว่าบอกเขาว่าไม่ต้องใส่เม็ดแมงลักก่อนก็ได้ ไม่ต้องใส่น้ำตาลแล้วกันนะคะ เอามาต้มได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ถ้าหอมแล้วนะคะ จริงๆวันนี้นอกจากเรามาสาธิตให้ดูก็มีมาให้ชิมด้วยเป็นตัวอย่าง อ่า เดี๋ยวเชิญสาวๆนะคะ มาเสิร์ฟซุปเห็ดนะคะ ในน้ำเต้าหู้ได้ด้วยนะคะ
อ่าฝั่งซ้ายฝั่งขวาด้วยนะคะนี่ค่ะ
ค่ะเหมือนอะไรคะ คนบอกเฮ้ยเหมือนคนอเลยอ่า จะมี ซุปของซุปเห็ดนะคะอ่ารสชาติของเรานี่เข้มข้นกว่าเลย ง่ายเลยนะคะ โอ้โห นึกว่าซุปเห็ดที่ซิสเลอร์ทำยากเป็นไงคะ จริงๆนะคะ เห็ดได้ เราเพิ่มน้ำเต้าหู้ได้นะคะ ความเข้มข้นก็จะเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วเราอยากใส่อะไรเพิ่มเติมอยากทานแบบมีกรุบกรุบกรอบกรอบด้วยนะคะ เราก็ซอยหั่นหั่นตัวเห็ดลงไปก็ประมาณหนึ่งเซนนะคะ จะมีเนื้อเห็ดให้กรุบกรอบด้วยนะคะอ่าให้ได้
อ่าบางคนทำหน้าตาเหมือนอยากขอขอพี่อีกถ้วยเถอะแต่บางท่านบอกว่าไม่เป็นไรพี่ถ้วยหนึ่งก็พอแล้วมีไหมคะมีท่านใดที่อยากรับเพิ่มอีกหนึ่งถ้วยไหมคะเดี๋ยวทานไปหนึ่งถ้วยก่อนแล้วกันค่ะ
อีกหนึ่งเมนูนะคะ อันนี้สำหรับไปฝากเด็กๆที่บ้านนะคะ เมื่อสักครู่นี้เนี่ยเพื่อสุขภาพสำหรับคุณพ่อคุณแม่แล้วนะคะ เพราะว่าน้ำแข็งเห็ดเนี่ยใช้ได้กับทุกอาหารนะคะ พอมาถึงซุปเห็ดอันนี้เนี่ยคุณพ่อคุณแม่ทานได้นะคะ ลูกๆก็ทานได้นะคะ แต่อีกเมนูหนึ่งเนี่ยนะคะเป็น ของว่างแสนอร่อยนะคะสำหรับคุณลูกก็ได้หรือว่าทานกันทั้งครอบครัวได้เลยนะคะ วันนี้เราจะมาทำพิซซ่า เห็ดเข็มทองกันบ้างนะ
เมนูคุณหนูจริงๆเลยค่ะ
วัตถุดิบไม่เยอะนะ